ก็สิได้ประมาณนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง นุ่มเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมเข่งกินอยู่บ้านเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิมี แป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ สองร้อยกรัมจ้ะ ใส่ลงไปเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใส่แป้งมันนะจ๊ะ หกช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ลงไปก่อนนะจ๊ะ ผสมให้เขาเข้ากันจ้ะ สูตรนี้นุ่มข้ามวันข้ามคืนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะจ๊ะ แล้วก็พิมพ์ก็สิมีน้ำตาลบักพร้าวสองร้อยกรัมจ้ะ ความหวานปรับลดได้นะจ๊ะ พิมพ์ก็สิคอยนวดจักหน่อยนะจ๊ะ น้ำตาลบักพร้าวของพิมพ์นี่มัน พิมพ์เอามาหั่นนะจ๊ะ มันแข็งจ้ะ มันเป็นก้อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิมีหัวกะทินะจ๊ะ หกช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ลงไป หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใส่น้ำนะจ๊ะ น้ำนี่พิมพ์เตรียมเตรียมไว้สองร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะ คอยทยอยลงไปจักประมาณห้าสิบมิลลิลิตรก่อนนะจ๊ะ เราสินวดแป้งจักหน่อยนะจ๊ะ น้ำตาลพิมพ์สิได้ละลายดีจ้ะ พิมพ์สินวดไปก่อนจ้ะ หลังจากพิมพ์นวดไปประมาณหนึ่งแล้วพิมพ์ก็สิเทน้ำใส่เกือบหมดเนาะจ๊ะ เพราะว่าน้ำตาลพิมพ์ยังบ่ทันละลายนะจ๊ะ หลังจากพิมพ์เติมน้ำลงไปสองร้อยแล้วเนาะจ๊ะ คั้นเข้ากันแล้วได้ความเหลวข้นหนืดประมาณนี้นะจ๊ะ พิมพ์สิเติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยนะจ๊ะ พิมพ์เติมน้ำลงไปอีก ห้าสิบกรัมนะจ๊ะ ห้าสิบมิลลิลิตรนะจ๊ะ ได้ความข้นหนืดประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับความเค็ม เฮาก็ซิมเอานะจ๊ะ เฮามัก นัวส่ำใดนะจ๊ะ เดี๋ยวพิมพ์ตั้งเตารอเลยนะจ๊ะ พิมพ์สิเอาไปนึ่งเลยจ้ะ พิมพ์สิใส่ ถ้วยซิลิโคนแบบนี้นะจ๊ะ เฮ็ดขนมเข่งแล้วก็สิใส่ ไม้พายไม้ ทานะจ๊ะ เอาน้ำมันทาจักหน่อยนะจ๊ะ ทาก้นเขานะจ๊ะ ทาให้เสร็จจ้ะ หลังจากนั้นก่อนเฮาสิตักขนม ใส่ถ้วยนะจ๊ะ ถ้วยพิมพ์เฮาก็คนให้ถึงก้นก่อนนะจ๊ะ จั่งตักขนมหยอดนะจ๊ะ เฮ็ดแบบนี้ไปให้เสร็จเนาะจ้ะ ใส่ให้เกือบเต็มเลยจ้ะ หยอดขนมเสร็จแล้วพิมพ์สิเอาไปนึ่งนะจ๊ะ มันมีเศษเหลือพิมพ์เอาใส่ใน ถ้วยนี้นะจ๊ะ สำหรับไฟพิมพ์ใส่เป็นไฟแห้งนะจ๊ะ ถ้าเป็นเตาแก๊สก็สิใส่เป็นไฟประมาณ กลางค่อนแห้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาไปนึ่งนะจ๊ะ พิมพ์สิใส่เวลานึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบห้านาทีนะจ๊ะ หรือว่านึ่งจนกว่าเขาสิสุกจ้ะ ถ้าไผมีผ้าขาวบางนะจ๊ะ เอามาคลุมฝาหม้อไว้ก็ได้นะจ๊ะ พิมพ์บ่มีนะจ๊ะ นึ่งจนกว่าเขาสิสุกจ้ะ หลังจากพิมพ์นึ่งขนมไปยี่สิบห้านาทีนะจ๊ะ ขนมเฮาได้แบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเฮาอยากเช็คเบิ่งใส่ไม้เสียบลูกชิ้นนะจ๊ะ เสียบลงไปนะจ๊ะ เสียบลงไปแล้วก็เอาขึ้นมานะจ๊ะ เฮาบ่เห็นเนื้อแป้งติดขนมก็แสดงว่าขนมเฮาสุกนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นจ้ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีกทีจ้ะ หลังจากพิมพ์รอขนมเย็นโตดีลงแล้วนะจ๊ะ พิมพ์ก็สิมีสีผสมอาหารนะจ๊ะ ใส่คัตเติ้ลบัด เฮาสิแต้มลงไปหน้าขนมนะจ๊ะ เพื่อเพื่อเพิ่ม สีสันของเขานะจ๊ะ แต้มแบบนี้ไปให้เสร็จจ้ะ หลังจากเราแต้มสีขนมแล้ว เรารอให้สีขนมแห้งจักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิมาซิมจ้ะ แกะขนมออกนะจ๊ะ ก็สิได้ประมาณนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง นุ่มเนาะจ้ะ อืม แซ่บจ้ะ หวานมันกำลังดี เหนียวนุ่มจ้ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า